สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะค่ะสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆคือเก่าเนาะค่ะ ฝนตก ทุกมื้อเนาะค่ะหญ้าก็หกละค่ะ เริ่มหกหลายหลาย อันนี้บุญโชคเบิ่งเด้อค่ะ มีหนองน้ำพร้อม ลงหนองน้ำขี้ตมแล้วก็มีหญ้าให้กินพร้อม <laughs> เด้อค่ะนี่ เบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะนี่ หญ้าขึ้นแล้วค่ะ สวนยางอะนะ เลี้ยงควายพี่น้อง นะคะ เบิ่งเนาะค่ะ ฝนตกแฮงค่ะ หญ้าก็ขึ้นหก น้ำก็ขุ่นเนาะค่ะ น้ำสระเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำฝนเนาะค่ะ อากาศ ชมธรรมกา อากาศธรรมชาตินะคะ นี่ต้นดอกแคนะคะ สาวดอยก็ปลูกนะคะ ปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้กิน รอบสระเลยค่ะ ไว้ขายไว้กินนะคะ ต้นมะม่วง ต้นดอกแคที่เราปลูกได้นะคะ เอาธรรมชาติบ้านๆเฮามาให้เบิ่งเนาะค่ะ เลี้ยงน้องๆเนาะค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น ไปหาน้ำเพชรก่อน ขี้ดื้อใหญ่จักอยู่ไส <laughs> พี่อยู่มุมนี่เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง <laughs> เถียงนาน้อยหิมสระป่า นี่เจอแล้ว สวัสดี FC สิคะลูก น้ำเพชรนี่ค่ะ น้ำเพชรขี้ดื้อใหญ่ เจอขี้ดื้อใหญ่แล้ว สวัสดี เฮ็ดหยังหา ย่างมาแล้ว ทักบ่ได้ ได้ย่างมาหาเฮาเลยได้ หวัดดีค่ะ หวัดดีลูก หวัดดี เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวให้แม่นั่งก่อน <laughs> ซนแล้ว อยากเล่นแล้วค่ะ หยอกเก่ง ดม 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 เอา มือหนึ่งถือกล้องเด้อค่ะ ขอโทษเด้อค่ะ นี่แหละค่ะ <laughs> เพราะว่าถือกล้องถ่าย หวัดดี หวัดดี FC สิ อะ เลีย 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 โอ้ย จักกะจี้เด้ น้ำเพชรหวัดดีป้าป้า FC ดิ อย่ากินนะ อย่ากินแม่เข้าไปนะ น้ำเพชร ใหญ่เร็วเลยนะค่ะ น้ำเพชรตัวน้อยๆ ขี้ดื้อตะกี้นะ แล่นหยอกกับเฮานะ เห็นไหม ใหญ่แล้วเนาะค่ะ โอ้ย จั๊กจี้เด้ หวัดดีป้าๆ FC สิลูก เนี่ยความสุขของเฮานะคะ อยู่กับน้ำเพชรนะ เลียอย่างเดียวนะ อย่ากินเด้อ อย่ากินนะ ห้ามกินนะ เนี่ยค่ะ ตัวใหญ่แล้วน้ำเพชรนะ เดี๋ยวก่อน เวลาค่ะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ ไปละ ไปละ ไปไหน ไปหาแม่ใบตองบ่ นี่หญ้ากะหลายหลายขึ้น ไปแม่ไปไส ตามแล้ว ใบตองนี่กินหญ้าเก่ง บ่สนใจไผนี่ล่ะค่ะ แม่เพิ่น นี่เห็นบ่ กินกวบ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 อยู่ โอ้ กินหญ้าเก่งอีหลี ก้มกินหญ้าอย่างเดียว ธรรมชาติสวยงาม ฝนตกนะคะช่วงนี้ หญ้ากะหลายหลาย ต้นดอกแคแดงเด้อค่ะนี่ หมดฤดูเพิ่นแล้ว หมดหน้าเขาแล้ว เดี๋ยวเพิ่นกะสิ ฮอดหน้าเพิ่นกะสิมีนะคะ นี่ล่ะค่ะ หก <laughs> พื้นที่กว้างหลายค่ะ เฮ็ดบ่ทั่วถึงเนาะค่ะ นี่คือเป็นสระปลาเนาะค่ะ เขาก็มีทำเถียงนาน้อยเอาไว้นั่งเนาะค่ะ ดูธรรมชาติแล้วก็มาให้อาหารปลาอยู่นี่เนาะค่ะ มื้อแลงเขาก็มานั่งเล่นเอาบรรยากาศค่ะ เขียวสวยงาม ธรรมชาติ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตาม ให้สาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆ นำแน่เด้อค่ะ ส่วนท่านไหนเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ บ้านพี่เมืองน้องของเฮานะคะ ฝั่งไทย ฝั่งลาว และก็ต่างประเทศนำเด้อค่ะ ที่ให้การติดตามสนับสนุนสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆ มาโดยตลอดเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้พอแค่นี้ล่ะค่ะ ค่อยพ้อกันใหม่ คลิปหน้า คลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะคะ ทุกๆ เรื่องด้วยค่ะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยนะคะ ไปแล้วค่ะ ค่อยเจอกันใหม่ เฮาใกล้สิได้กินข้าวใหม่แล้วเนาะ ข้าวใหม่ปลามันปีใหม่แล้วเนาะค่ะ แซ่บๆ ข้าวก็เริ่มเขียว เริ่มสิออกรวงแล้วเด้อค่ะ ธรรมชาติ น้ำเพชรมานี่ น้ำเพชร มานี่เร็วๆ เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดหยัง <laughs> พาไปเบิ่งน้ำเพชรเด้อ จักหน่อย ออกมาแม่ ออกมาเร็วๆ โดนผูกคออยู่ได้ค่ะ นี่ผูกเชือกแต่บ่ได้ผูกดอก เพราะว่าเพิ่นดื้อ ออกมา พากันไปหลบอยู่หั่นแหละ มันฮ้อน แดดฮ้อน สองแม่ลูก <laughs> พากันหลบอยู่ใต้ต้นมะม่วง ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ออกมาบ่ หือ ฮ้อนบ่ เออ ฉลาดเนาะ พากันหลบอยู่ใต้ต้นมะม่วงเย็นบ่ น้ำเพชรเฮ็ดหยัง โอ้ ตัวใหญ่แฮงเลย จากตัวน้อยๆ